เคยเปิดภาพเรียกน้ำจิ้มไว้แล้วว่า โดดมาเล่นรับเชิญในละคร กรงดอกสร้อย ช่อง3กด33สำหรับเด็กน้อยวัยใส น้องมายู ลูกสาวผู้จัดสายแซบ เมปทิดากำเนิดพลอย กับคุณพ่อโหนกระแส พี่หนุ่มกรรชัย ที่ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตในบทบาท น้ำใส ตัวละครลับที่มาแจกความน่ารักน่าหยิกน่าตีในตอนจบของ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรงดอกสร้อยตอนจบงานนี้มาทั้งทีไม่ธรรมดาผู้จัดคนสวย แม่เมย์มาเพื่อแกงทิ้งท้ายคำถามให้ลุ้นกันว่า น้องมายูจะมารับเชิญเล่นเป็นลูกใคร ด้านคุณแม่เจดันเมาส์มอยว่าบทนี้ลูกสาว มายู request อยากเล่นด้วยตัวเอง คือตอนจบในบทเป็นฉากที่ต้องมีเด็กกำลังหานักแสดงซึ่งมายูเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าละครที่แม่เมย์ทำจริงๆ แล้วหนูก็อยากเล่นนะ เราเคยถามเขาเรื่องที่แล้วเขาบอกไม่เล่น แต่เรื่องนี้เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็อยากเล่น ก็เลยเอามาเล่นฉากนี้ค่ะ ตอนนั้นเซอร์ไพรส์นะ เพราะปกติเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องแสดงหรือโชว์หรืออะไรเลยมีงานถ่ายแบบโชว์ตัวเขาก็ไม่ค่อยรับ แต่อันนี้อยู่ดีๆบอกว่าอยากแสดงเราก็ดีใจต้องติดตามว่ามายูจะเล่นเป็นใครอะไรยังไง ตอนจบกรงดอกสร้อย ปักหมุดได้เลยกับตัวละครลับ มายู มาแน่เต็มจอกับละครพีเรียดเข้มข้น กรงดอกสร้อยตอนจบคืนวันศุกร์ที่วันที่ 25 สิงหาคมเวลา 20:20 น.ดูทีวีกด 33